สวัสดีครับผม วันนี้กับพบพ่อกับบ่าวแอดอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง วันนี้หลังเลิกงานนะครับบ่าวแอดก็ มาตกหมายรับคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับว่าสิมันประมาณครับ นี่ครับทำเลครับน้ำไหลนะครับ ปลาขึ้นดีดีครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้บ่าวแอดก็มาตกปลากดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมันประมาณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับผม ไปครับลุ้นน้ำกันครับ ต่อระบาด มาคำพดครับพี่น้อง ดูน้ำกันครับหมานบ่ ต่อแล้วครับต่อแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับพี่น้องมาแล้วครับมันหมานครับนี่ครับแต้มแรกพี่น้อง ไปครับรุ่นตัวตัวต่อไปครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับพี่น้องมันหมานครับนี่ครับหมานคือเก่าครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่หมานอยู่ ลุ้นน้ำกันนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้ว นี่ มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ หมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับผม ลุ้นตัวต่อไป มาแล้วครับพี่น้อง มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผม นี่ครับ มันหมานมันหมานครับกับเงียใส่ปลานิ่นนะครับ นี่ครับใส่งามดีครับตัวนี้ครับไปลุ้นตัวต่อไปครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้อง สวยๆครับผม นี่ครับสวยๆครับผม ไปรุ่นนี้ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วมันหมานครับ ย้อนลงเป็นกินเลยนะครับพี่น้อง หมานครับครับไปครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง เงี้ยยังมาถึงผืนเลยครับ กินยืดตกต้อมลงกินเลยครับ หมานแห้งครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องมันมันครับผมเห็นไหมครับพี่น้อง อืม มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาหมันอยู่ครับหมันอยู่ ลุ้นตัวต่อไปครับ นี่นะพี่น้อง ติดล่องเอาเงี้ยแบบน้อยเดียวนะครับพี่น้องติดเวียดน้อยเดียวนี่ครับพี่น้องติดติดเบิดครับไปเบิ่งนะครับ มาแล้วครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่เห็นไหมครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม คักคักครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผมเอาลุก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  อ๋อรถพี่น้อง นี่ครับ คุบว่างันปักมือพร้อมพี่น้องโอ้ คุบแห้งหมดครับพอจะตบกกหัว ต่ำจะฟ้องซ้ำครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับผม นี่ครับ ลุ้นตัวต่อไปครับผม มาแล้ว มาแล้วจ้าสวยๆ มันๆครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง ลุ้นตัวลุ้นตัวต่อไปครับผม มันมาอีกแล้ว ลุ้นตัวต่อไปครับ มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับท่าน ไปครับ มาอีกแล้วครับผม ใส่บ่ค่อยใหญ่นะครับพี่น้องก็ แต่กับหมานอยู่ครับพี่น้องขอให้กินให้รู้ครับเสียบเงียบพระท่านครับพี่น้องหมานแห้งครับพี่น้องไปลุ้นกันครับพี่น้องไป มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่บ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้องตอนกลางคืนครับผมสู่ตอนกลางวันบ่ได้นะครับ ที่ผมมาไอ ตอนกลางวันตอนเช้านะครับ หมานแห้งกว่านี้ครับพี่น้อง ไอ้นี่ก็ กินดูครับแต่ว่าตัวน้อยครับพี่น้อง รุ่นตัวต่อไปครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่จิ๋วครับใส่จิ๋ว มาอีกแล้วครับพี่น้องมันหมานครับ กินดีแห้งพี่น้อง แต่งใส่ไปไงครับผม วัดย้อนลงตอดแล้วก็วัดติดพิษวัดถูกครับพี่น้อง แต่ว่ากินดีแห้งครับผมไปรุ่นตัวต่อไปครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่ ไปครับลุ้นตัวต่อไป มาอีกแล้วครับท่าน มันหมานครับพี่น้องไปครับ หลุดครับพี่น้องหลุดนี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง แต่ตอนไหนเนี่ยโอ้วายุครับเงียบครับ โอ้ลักกินได้ตอนไหนด้วยครับเนี่ย มาอีกแล้วครับผมพี่น้อง กะบ่อยากกะใช้เวลามาชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่น้อง กะหมานอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าใส่บ่ค่อยใหญ่ครับ ใส่น้อยครับมื้อนี้ครับพี่น้อง แต่ก็พอได้ตัวอยู่ครับพี่น้อง ไปครับรุ่นตัวต่อไปครับ บ่อยากก็สิใช้เวลาจักชั่วโมงครึ่งนะครับพี่น้อง อีกครึ่งชั่วโมงบ่อยากก็ สิพอแล้วครับพี่น้อง โอเคพออยู่พอกินครับพี่น้อง แล้วก็ปลาใส่บ่ใหญ่นะครับพี่น้อง ไปครับ ครับผม ผลงานของบ่าวแอดครับผม ใช้เวลาไปชั่วโมงครึ่งนะครับ กับมันคือเก่าอยู่ตัวละครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของบ่าวแอดนะครับผม สุดท้ายนี้บ่าวแอดก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม